แล้วก็โหระพาครับ ใช้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอา จุ่มใส่รถละเอา ผักแพรวพี่น้องงามคักเลย อืม อืม เยี่ยมเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงป่ายสู้ขู่สุคนครับผม มื้อนี้หมอแม็กได้ซอยจุมาฝากมาต้อนพี่น้องอีกแล้วครับผมโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง คักๆเลยครับ โดนเลยเด้อพี่น้องเมนูนี่ครับผม บ่ได้จวดแต่เทื่อ มื้อนี้จัดมาจวดเลยพี่น้อง เมนูขึ้นอยากอีกแล้วครับ โอ้ยผลเนื้อแบบเนื้อ เป็นเนื้อขาลายบ่หรืออย่างสักอย่างนะพี่น้อง น่าจะเป็นเนื้อขาลายครับผม ลายโอ้งามขนาดเลยมีก็มีมะละผมเด้อมื้อนี้พี่น้องพี่มะละ แล้วก็ พริกหยวก ไว้กินแก้มพี่น้องแล้วก็พี่ต้นหอมครับผม แล้วก็มีผักแพรว แล้วก็ผัก โหระพาครับผม แจ่วขม กระเทียมพริกสดมามามาแซ่บๆมาแม็ก ทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้อง หมอลายจะห้างครับผม โอ้ยหอมขนาดเด้อนี่หอมผักโหระพานี่ เอา มื้อนี้เป็นอาหารสิงโตครับผม มาจุน้ำกันพี่น้อง เอ้ยบ่แม็กแก้ข้าวมาเลยเด้อครับผม เจียวขนๆรสมื้อนี้ อืม อืม แซ่บพี่น้อง แจ่วขมครับ สุดยอดเลย ซอยมางามๆเลยพี่น้องเลย อืม สุดยอดครับ เอาลองพันมะละบ้างอ่ะพี่น้อง ลองพันมะระครับ เอาจังซี่เลยแล้ว เอาจังซี่เอาพี่น้องมาโอ้ย งามๆเลยเอาพี่น้อง จุครับบัดนี้ โอ้ มาครับมามาพี่น้อง อืม ขมอำลำพี่น้องแซ่บขนาดนี้ โอ้ ได้การครับ ครับลูกโดดพร้อมเอา นี่ แล้วก็หัวละพาครับ ใช้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอา จุ่มสลดละเอา อืม แซ่บ ผักแพรวพี่น้องงามคักเลย งามสุดยอดเลยครับผม มาพริกหยวก เอ้า ลองพันมึงนะพริกหยวก โอ้ย ตอนนี้บอก ตอนนี้ครับ นี่ คักคักโดดพี่น้องสามต้นเลยครับผม ครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง แป๊บนึงครับ ตักราดดีกว่าเนาะ เจียวขมราดเลยครับผม มาครับมามามาพี่น้อง โอ้ อืม อืม เยี่ยมเลย อืม ว่ามันสิบ่เผ็ดพี่น้อง ออกเผ็ดๆด้วยครับผม ว่า อืม เผ็ดอยู่ครับน้อยนึง <laughs> ที่เรียกว่ามันสิบ่เผ็ด <coughs> เป็นยังดิ อันนี้พริกอันนี้บ่าวแม็กปลูกเองนะครับผม ที่แรกคิดว่าว่าสิเป็นพริกอันนี้ บ่ได้แท้ปลูกง่ายขึ้นมาแล้วเป็นพริกอันนี้ครับผม <laughs> อืม แซ่บครับ อืม อืม
ตอน
อืมสาวออมอยากจุบ่
ตอนเล็ก
อืมเอาเอา เอา <laughs> อยากจุพี่น้องสาวออมกันเลยเอาจัดเลย
ๆอร่อย
อืม ใส่ต้นหอม จุใส่ต้นหอมพี่น้อง โอ้ อืม แซ่บครับพี่น้อง แจ่วขมกำลังพอดีเลย อืม อ๋อ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผมลงคอ อืม โอ้ กระเทียมไหม ขึ้นดีขนาดเลยครับผม อืม อืม โอ้ โอ้ขมอำลำพี่น้อง คักๆเลยครับ เอาเอา โอ้ดะเนื้ออะไรงามงามพี่น้อง คำสุดท้ายครับผม มามาพี่น้อง เขาเสร็จแล้วว่าแม็ก อืม อืม แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมเอ้า ขออนุญาตกินน้ำกันครับผม เอาเมื่อนี้ได้ซอยจุพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามก็แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจว่าแม็กไงเด้อครับผมผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อครับผม เมนูหน้าจะว่ากันไหมเนาะครับผม เอาอยู่ดีมีแห้งครับนอนรับพลังเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนพี่น้อง สวัสดีครับ